ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับวันนี้นามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ วันนี้ก็เลยมาลพบุรีนะครับ มาอัปเดตสินค้านะครับ เป็นรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีพวก L1 20 แรงนะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ระบบหางแมนนวลธรรมดานะครับ อันนี้เป็นร้านพ่อผมครับ ร้านวิรัตแท็กเตอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 081-994-3569 นะครับ มีทั้งคูโบต้าอิโนโมโต้เพลาเดียว 2 เพลานะครับ แล้วก็เป็นรถพวก L3608 ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยู่ในเขตลพบุรีพัฒนานิคมนะครับ สระบุรีก็ยินดีนะครับ 081-994-3569 นะครับ ก็ยังมีเยอะนะครับ ในชุดข้างหน้าก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ เวทฟอร์ดก็มีนะครับนี่ครับ เยอะครับเยอะ สินค้าที่พัฒนานิคมก็ยังมีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ร้าน รถตรงข้างหน้านะครับ นี่ครับก็จะเป็นโรตารี่ ของฮิโนโมโต้เยอะนะครับ เพียบเลยแล้วรถยังจอดอยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ อันนี้เป็นโซนข้างหน้าครับ ฮิโนโมโต้เพลาเดียว2เพลานะครับ ผาน อุปกรณ์ใหม่มีหมดครับ รถสวยๆครับ รับประกันสินค้านะครับ นี่ครับ 081-994-3569 นะครับ ชุดตักก็มีนะครับ ในโซนโกดัง อีกฝั่งนึงครับ นี่ครับ มีครับ ก็ยินดี ต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เป็น FC ของ Sarot Thodsaporn นะครับ ตัวจริงเสียงจริง ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0954249698 นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชม ร้านพ่อพัฒนานิคมนะจังหวัดลพบุรีนะครับ 081-994-3569 นะครับ